สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ช็อก มะเร็งลามสมอง ขาลีบ ยังเดินไม่ได้ นุ๊กซี่ ซึ้งพี่ปู ไม่ทิ้ง เป็นรักแท้ ในวันที่ป่วย เรียกได้ว่าดูแลกันดีมากๆ สำหรับคู่รัก นุ๊กซี่ กับปู ล่าสุดความทรมาน ปวดหัวหลังฉีดวัคซีน ก่อนพบเชื้อมะเร็ง ลามสมอง แต่มีขนาดเล็กมาก คีโม 10 ครั้ง น่าจะเอาอยู่ ตกใจ ขาลีบจากการนอนป่วยบนเตียง 2 อาทิตย์ ยังเดินตอนนี้ไม่ได้ ซึ้ง ปูแบ็คเฮด เป็นแฟนที่อดทน คาดไม่ถึงจะพบรักแท้ในวันที่ป่วย กลับมาตรวจพบมะเร็งจนเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง สำหรับสาวนุ๊กซี่ อัญพัฒน์ วัฒนาตันติรัตน์ แฟนสาวของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ ปูแบ็คเฮด อานนท์ สายแสงจันทร์ ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้มาร่วมงานแถลงข่าว โครงการบันทึกพิชิตมะเร็ง ณ True Digital Park สาวนุ๊กซี่ ซึ่งมาพร้อมวีลแชร์ ก็ได้เผยอาการครั้งนี้ เริ่มจากที่ตนได้ไปฉีดวัคซีนโควิด กลับมาจึงเริ่มมีอาการปวดหัว นุกอยู่โรงพยาบาลประมาณ 10 กว่าวัน จริงๆควรฉายแสงประมาณ 30 ครั้งนะคะ แต่ของนุก 10 เพราะก้อนมันเล็กมาก เลยแค่ 10 จะบอกว่ามันไม่น่ากลัวเลยค่ะ 5 นาที ไม่เจ็บไม่ปวด และชิลมาก ก่อนที่นุกจะเข้าไปฉายแสง นุกมีปวดหัวก่อน คือวันนั้นนุกกับพี่ปูไปฉีดวัคซีนมา วันนั้นนุกก็ไม่ค่อยสบาย แต่อยากฉีด พอกลับมาก็ปวดหัว หลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งก็ปวดหนัก หาหมอก็บอกว่าเหมือนมะเร็งจะขึ้นไปกระจายที่สมอง แต่เล็กมากๆ สามารถฉายแสง 10 ครั้งและคุมได้ นุกก็เลยอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะว่านุกมีอาการปวดหัว คุณหมอต้องให้ยาลดบวมสมอง ตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นมะเร็งอยู่แล้ว เพราะเราเป็นมะเร็งอยู่แล้ว มะเร็งเต้านม ถ้าจะลามก็จะมีปอด กระดูก ตับ สมอง นุกคิดในใจว่าถ้าเป็นมะเร็งเราจะรู้สึกโอเคกว่าที่เป็นสมอง เพราะเราไม่อยากเป็นอีกโรคหนึ่ง เลยกลับไปที่โรงพยาบาลที่เรารักษา หมอก็วินิจฉัยง่ายขึ้น ท้ายคือมันเล็กมากๆ จ่ายไม่ได้เยอะมาก 10 ครั้งก็น่าจะคุมอยู่ได้ ถามว่าเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่มันเริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นไม่เคยปวดหัวเลย เอาจริงๆ ก็ยังไม่สามารถจะตอบได้ชัดเจน แต่นุกคิดเองว่ามันมีสิทธิ์ เพราะมันคือการกระตุ้น คิดว่าถ้ามันเกิดการกระตุ้นตั้งแต่ยังเล็กก็ดี คือมันจะเจอเร็วและรีบคุม ก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆ เพราะถ้ามันมีจุดอื่นหรือเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากัน ใจนุกก็ไม่ได้แป้วหรอก มันทรมาน เพราะมันปวดหัวมาก แต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้ว ก็ไม่กังวลขนาดนั้นนะคะ แต่คงต้องติดตามอาการไปเรื่อยๆ เพิ่งจะให้คีโมไป 18 ครั้ง เมื่อเดือนธันวา แต่เดือนนี้ก็ต้องฉายแสง แต่ก็ยังชิลได้อยู่ค่ะ อาการแพ้ไม่มีเลย นุกคิดในใจว่าถ้าอ้วกก็อาจจะแพ้ท้องก็ได้ คือคิด support จิตใจไปก่อน เราก็เลยไม่ค่อยกังวลค่ะ นุกคิดว่าน่าจะโชคดี เพราะเราไม่ได้อ้วก และไม่ค่อยมีอาการแพ้คีโมอะไรเลย แต่นุกไม่ค่อยกังวลกับมัน ไม่ได้โฟกัสเรื่องของการเจ็บป่วย แต่ตอนนี้ไม่ต้องคีโมแล้วค่ะ มีแต่แค่ follow อาการอย่างเดียว ปูก็คอยดูแลครับ เพราะอยู่ด้วยกัน2คน ถ้าเกิดเขาแสดงอาการใดๆ เราไม่ได้อยู่ข้างๆ ไม่ได้สังเกต ไปหาหมอ จะเล่าอะไรให้หมอฟังไม่ได้ มันมีอะไรบ้าง สมมุติถ้าปวดหัวปวดขนาดไหน อ้วกทั้งคืนไหม กินข้าวได้ไหม พวกนี้เราต้องรู้ครับ มีวิธีการเอาใจใส่ยังไงหรอ ตอนที่คีโมเขายังแข็งแรงอยู่ ไม่แพ้อะไร ไม่แสดงอาการเยอะมาก แต่พอเป็นตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้ จะปวดหัวมากๆ ทานอะไรไม่ได้ เพราะคนเราถ้าป่วยแล้วทานอะไรไม่ได้ มันน่ากลัว เราก็พยายามหาอะไรเขาพอกระเดือกลงไปได้ อันนี้กินยาก อันนี้กินง่าย ก็พยายามหาอะไรที่เคี้ยวง่ายๆ แล้วกลืนลงไป มันมีสารอาหารบ้าง เพราะกินน้ำอะไรก็ออกมาหมด เป็นอยู่เกือบอาทิตย์ กินอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ยาลดบวมที่สมองก็พอทานได้บ้าง ต้องดูตามอาการครับ ถ้าเราอยู่ข้างๆ จะรู้เลย เขากังวลไหม เพราะขนาดเวลาเขาหลับ ก็ยังเห็นสีหน้าเขาแสดงออกมานะ เขาปวดหัวก็จะมีคิ้วขมวด เราต้องสังเกต ฉะนั้นเราจะหลับยากมาก นอกจากเราจะเพลียหลับไปเอง พอสักพักเขาตื่นเพราะหิว เราก็ต้องตื่น เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลคนไข้ต้องแข็งแรง ต้องมีสติมากๆด้วย นุกไม่เคยคิดว่าเราจะได้ใช้พี่ปูแบ็คเฮดทั้งวัน ทั้งคืนขนาดนี้ หลับๆก็สะกิดบอกว่าปวดฉี่ตอนตี 3 คือนุกเรียกเขาทั้งคืน รู้สึกสะใจมาก นุกว่าเราสองคนไม่ได้พยายามคิดว่าเราเป็นคนป่วย คือนุกไม่ไหวก็จะให้เขารู้ว่าเราไหว มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่เมื่อไรที่เราเจ็บปวดจริงๆ เราก็อย่าฝืน พี่ปูเขาจะไม่ทำให้นุกดูเหมือนคนป่วย นี่คือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าคนป่วยทุกคนจริงๆ ก็ไม่ได้อยากให้ใครมองว่าเราเป็นคนป่วยเหมือนกัน แต่เมื่อไรที่เราต้องการกำลังใจจากคนข้างๆ ต้องขอนะคะ เพราะมันสำคัญมาก แค่1นาทีที่ได้เติมให้กัน มันก็พอแล้ว และมันต่อชีวิตไปได้เรื่อยๆวันต่อวัน นุกรู้สึกว่าการป่วยของนุกทุกอย่างมันสู้วันต่อวันและไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ บอกมีพยาบาลคอยดูแลแต่ตอนนี้ตนติดงานตอนนี้สนิทจนเป็นเพื่อนไปแล้ว ปูกล่าวว่าล่าสุดผมต้องไปต่างประเทศพอดีเมื่อวันวาเลนไทน์พอเอาดอกไม้ให้เขาเสร็จอีกวันผมต้องไปพนมเปญก็ต้องหาคนมาดูแล คือช่วงที่โรงพยาบาลไม่สามารถให้คนไข้อยู่คนเดียวได้ต้องมีผู้ดูแลเท่านั้นถ้าไม่มีญาติก็ต้องหาพยาบาลมาดูแลก็โชคดีที่พยาบาลที่นั่นน่ารักจะมีสับเปลี่ยนกันมาดูแลเลยโชคดีที่ว่าเราอยู่ด้วยกันมาจนสนิทกับผู้ดูแลเหล่านั้นอยู่กันจนเหมือนเพื่อนไปแล้วถ้าวันไหนที่ผมมีงานเยอะๆจริงๆก็ต้องดูว่าคือบ้านคุณแม่ของนุกและครอบครัวผมอยู่ใกล้ๆกันเขาก็ยินดีและพร้อมที่จะมาดูแลนุกอยู่แล้วครับ เผยนอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวเกือบ2 อาทิตย์ทำให้ขาเริ่มลีบยังเดินไม่ถนัด ยังต้องนั่งรถเข็นเพราะเขายังเดินไม่ได้ครับเพราะนอนไป10 กว่าวันมันไม่ได้ลงจากเตียงเลย ก็เลยจะเดินไม่ค่อยได้แรงไม่ค่อยมีเดินแล้วเหนื่อยเพราะมีการฉายแสงมีการทานยามีการฉีดยาพอปวดมากก็ต้องฉีดมอร์ฟิน ก็เลยยัง control ไม่ค่อยได้ตอนนี้ยังเวียนหัวอยู่ balance ยังไม่ค่อยได้ครับจริงๆคุณหมอให้กายภาพครับ นุกกล่าวว่าหลังจากที่เรานอนอยู่เตียงประมาณ10 กว่าวัน ไม่เคยรู้ว่าแค่นั้นมันสามารถทำให้เรายืนเองไม่ถนัด ขานี่คือลีบเลยตกใจมากไม่คิดว่าแค่2 อาทิตย์มันจะขนาดนี้คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาและนี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์ก็เลยยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่ สุดประทับใจแม้ต้องฉลองวันวาเลนไทน์ที่โรงพยาบาล นุกบอกว่าวันนั้นนั่งเขียนแคปชั่นอยู่เขาก็เดินออกไปข้างนอกไม่รู้ไปไหนเราก็นั่งเขียนน้ำตาซึมอยู่ พอเขาเดินมาพร้อมดอกไม้คือปกติเราก็ไม่ได้หวานอะไรกันขนาดนั้นอาจจะเพราะช่วงจิตใจและร่างกายเราอ่อนแอพอเห็นดอกไม้เข้ามาแค่นั้นก็มีความสุขมากแล้วค่ะ ต้องมาฉลองกันที่โรงพยาบาลเป็นวาเลนไทน์ที่รู้สึกได้ว่าถึงจะป่วยแต่ก็มีคนรักอยู่ข้างๆมันเป็นวาเลนไทน์ที่ซึ้งมากๆได้มีเขาอยู่ข้างๆ พอนุกป่วยและได้มีเขาดูแล นุกไม่เคยคิดว่าจะได้เจอรักแท้ตอนที่เราป่วย พอเรามีคนอยู่ข้างๆจริงๆ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนุกโชคดีมากจริงๆที่มีเขา ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ฉันชอบตอนเด็กๆวันนี้เป็นแฟนฉันและเป็นคนที่ดูแลฉันในวันที่ฉันป่วยมันที่สุดแล้วค่ะโชคดีมากค่ะเอาจริงๆแค่เรามีแฟนแล้วเราป่วย เรายังเคยคิดเลยว่าเขาจะทิ้งเราไหม แล้วยังเป็นปูแบล็คเฮดเขาไม่ทิ้งเรา นุกดีใจมาก ไม่ใช่แค่มีแฟนเป็นดารา แต่เขาคือคนที่รักเราจริงๆ และเราก็รักเขามากๆ เหมือนกัน หนูขอบคุณเขาจนไม่รู้จะขอบคุณยังไง ปูกล่าวว่าจริงๆ มันเป็นจุดมุ่งหมายของคนที่ป่วยก็คือ อยากแข็งแรงขึ้น อยากที่จะหายขาด เราก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆ ตามอาการ แต่อย่างน้อยที่สุดในทุกๆวัน เราอยากให้เขามีอาการดีขึ้น การดูแลมันเลยไม่ใช่เรื่องอะไรที่หนักหนา เพราะวันหนึ่งที่เขาไม่มีสติเลย หลับทั้งวันประมาณ 3-4 วัน อยู่มาวันหนึ่งแค่เขาลืมตาขึ้นมาแล้วบอกว่าหิว แค่นั้นเราก็รู้สึกว่าที่เราตั้งใจมันใหญ่มาก แค่นี้ก็โอเคแล้ว พอมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเห็นเองว่าประสิทธิภาพของการดูแลใกล้ชิดมันดียังไง ตอนที่เขายังไม่ตื่น เราก็ลุ้นทุกอย่าง พอไปจับที่หัว เขามีอาการปวด เราก็จะรู้แล้วว่าอาการไม่ค่อยดี เราลุ้นไปทุกอย่าง แล้วนุกเองเขาไม่ค่อยบอกหมด บางทีบอกปวด แต่ไม่เป็นไร นิดหน่อย เขาจะพยายามซึ่งกันและกันนะ พยายามไม่ให้อีกฝ่ายหนักใจ งั้นมันจะสะเทือนใจไปด้วยกัน แล้วพากันห่อเหี่ยวไป บางทีต้องมีลูกล่อลูกชนซึ่งกันและกัน ในการสร้างกำลังใจให้กันและกันครับ นุกกล่าวว่า ตอนนี้อาจจะสลับกันกลายเป็นดูแลเขา เขาดูแลนุก เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่านุกมาดูแลเขาตอนแก่ แต่เราดันป่วยก่อน ก็ผัดกันค่ะ นุกคิดว่าหลังจากนี้ถ้าไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรต้องห่วง ถ้ากลับบ้านหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะต้องมีคนดูแล หรืออะไรขนาดนั้น ถ้ายังไม่ป่วยนะคะ ปูกล่าวว่าก็ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้านเยอะหรอกครับ น่ากลัว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ